หน้าที่ของตัวแทนนะคะจะแบ่งเป็นสอง part แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตาขอพูดของเรื่องตัวแทนของ Ez Shipping ก่อนเนาะในส่วนของตัวแทนนะคะ ก็จะมีหน้าที่ประสานงานดูแลลูกค้า คอยแจ้งลูกค้าว่าสินค้ามาถึงโกดังจีนแล้วนะคะ สินค้ามาถึงโกดังไทยแล้วนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือมีหน้าที่ในการแนะนำให้ข้อมูลเบื้องต้นกับลูกค้าได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ บริษัทเรามีอบรมให้นะคะ ตรงส่วนนี้ฟรีสำหรับตัวแทนนะคะ ส่วนที่สอง ตัวแทนในส่วนของ Easy Market ตรงนี้นะคะก็คือ part ของการขายของเลย เอ่อบริษัทเราจะดีลกับโรงงานใหญ่ๆในประเทศจีนนะคะ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกเครื่องครัว เสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า มีให้เลือกเยอะมากจริงๆค่ะ เหมือนยกโรงงานจีนมาที่ประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็ราคาเทียบเท่ากับเมืองจีนเลย และบางรายการตาค่อนข้างมั่นใจว่าเราถูกกว่าเมืองจีนด้วย เพราะว่าเขา เอ่อให้ราคาพิเศษกับบริษัทเราที่เดียวเลยค่ะ ข้อดีของการเป็นตัวแทนของบริษัทของเรานะคะ คือสามารถเลือกได้เลยว่าคุณถนัดในเรื่องขนส่ง ถ้าคุณถนัดในเรื่องการบริการลูกค้านะคะ ก็ให้ไปดูแลในส่วนของชิปปิ้งได้เลยนะคะ ถ้าถนัดในเรื่องการขายของเนี่ย ตาก็แนะนำให้มาเป็นตัวแทนในฝั่งของ Easy Market ได้เลยค่ะ ทั้งสองส่วนข้อดีก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวตาจะยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันเนาะหนึ่งเลยไม่มีเงินก็สามารถเป็นตัวแทนได้ เพียงแค่มีความขยันความตั้งใจ บริษัทเรามีอบรมให้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนที่สอง ถ้าเป็นตัวแทนในส่วนของ Easy Market ลูกค้าปกติซื้อสินค้าแล้วขายอย่างเดียวคือจบใช่ไหมคะ แต่ของบริษัทเราถ้าเป็นตัวแทนสามารถซื้อและสะสมยอดได้ เพื่อที่จะได้ลด ราคาต้นทุนของตัวเองไปเรื่อยๆ ยิ่งอยู่นานราคาก็ยิ่งถูกลงค่ะข้อสาม อย่างที่เราบอกไปนะคะ เรามีประสบการณ์การขนส่งมากกว่า สิบ ปี ฉะนั้นทำให้บริษัทเรามีคอนแทคกับโรงงานประเทศจีนค่อนข้างเยอะมาก ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยสำหรับตัวแทนที่เข้ามาว่าจะดีลโรงงานยังไง จะมีสินค้าอะไรให้ขายบ้าง ตรงส่วนนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเรามีสินค้าให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ